IT Corner.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ IT Corner หลากหลายแง่มุมสาระน่ารู้รวมถึงนวัตกรรม และความก้าวหน้าทางวิทยาการด้านคอมพิวเตอร์ มาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อเลยค่ะ
ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ มาพูดถึงเรื่องของสารกัมมันตรังสี ซึ่งเป็นที่สนใจเป็นอย่างมากจากการเกิดเหตุฉุกเฉินทางนิวเคลียร์ที่ประเทศญี่ปุ่น จากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ สารกัมมันตรังสีคืออะไร เป็นสสารหรือธาตุที่เรารู้จักกันทั่วไป เช่น ออกซิเจน คาร์บอน ไอโอดีน โดยที่อะตอมของธาตุเหล่านี้ประกอบด้วย 3 ส่วน คือ โปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน การที่อะตอมของธาตุจะมีเสถียรภาพไม่สลายตัวเป็นส่วนประกอบทั้ง 3 จะต้องสมดุลกัน ถ้าไม่สมดุลจะต้องมีวิธีทำให้อยู่ในสภาพเสถียร โดยการปลดปล่อยพลังงานออกมาในรูปของรังสี อะตอมของธาตุที่มีการปลดปล่อยรังสีเช่นนี้ เรียกว่าสารกัมมันตรังสี ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปปริมาณรังสีก็จะค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ ระยะเวลาที่สารกัมมันตรังสีลดลง เหลือครึ่งหนึ่ง เราเรียกว่าค่าครึ่งชีวิตของการสลายตัว ซึ่งมีค่าที่แตกต่างกันไปตามชนิดของธาตุต่างๆ โดยอาจสั้นเป็นวินาทีหรืออาจจะนานเป็นล้านล้านปีได้ ธาตุต่างๆ นั้นสามารถพบได้ทั้งที่อยู่ในสภาวะเสถียร คือไม่มีการปลดปล่อยรังสี และที่มีการปลดปล่อยรังสี เช่น ไอโอดีน ซึ่งแม้ว่าสภาวะความเสถียรจะแตกต่างกัน แต่มีคุณสมบัติอื่นๆ เหมือนกันทุกประการ สารกัมมันตรังสีมีอันตรายหรือไม่และอย่างไร รังสีมีหลายชนิดและมีแหล่งกำเนิดได้จากหลาย ๆ แห่ง เช่น จากสารกัมมันตรังสีดังกล่าวข้างต้น หรือจากการผลิตขึ้นโดยมนุษย์ เช่น เครื่องเอ็กซเรย์ เป็นต้น ถ้าเป็นรังสีชนิดเดียวกันแล้วไม่ว่าจะมาจากแหล่งใดก็มีคุณสมบัติเหมือนกัน นั่นคือถ้ารังสีเดินผ่านเซลล์ร่างกายของมนุษย์ ก็จะทำอันตรายต่อสารพันธุกรรมในเซลล์ให้ได้รับความเสียหาย แต่โดยทั่วไปแล้วถ้าปริมาณรังสีที่ร่างกายได้รับมีปริมาณน้อย ความเสียหายต่อสารพันธุกรรมก็น้อย ร่างกายเราสามารถทำการซ่อมแซมให้กลับมาเหมือนเดิม ถ้าปริมาณรังสีมากขึ้น ความเสียหายก็จะมากขึ้นจนร่างกายไม่สามารถซ่อมแซมให้กลับคืนมาเหมือนเดิมได้ และโดยที่สารพันธุกรรมมีหน้าที่ควบคุมการเจริญเติบโตของเซลล์ ดังนั้นเมื่อสารพันธุกรรมได้รับความเสียหาย การควบคุมการเจริญเติบโตของเซลล์ก็ผิดปกติไป เช่น เซลล์เจริญเติบโตโดยไม่สามารถควบคุมได้จนกลายเป็นเซลล์มะเร็งเป็นต้น แต่ไม่ใช่ว่าจะต้องเกิดมะเร็งเสมอไป โดยปกติถ้าภูมิต้านทานของร่างกายเราแข็งแรงดี และปริมาณเซลล์ที่ผิดปกติเหล่านั้นมีจำนวนไม่มาก ภูมิต้านทานของร่างกายก็สามารถกำจัดเซลล์เหล่านั้นให้หมดไปได้ ไม่เจริญต่อเป็นมะเร็ง ผู้ได้รับปริมาณรังสีในกรณีข้างต้นนั้นจะไม่รู้สึกหรือไม่มีอาการผิดปกติใด ๆ เลย หากร่างกายไม่สามารถกำจัดเซลล์ที่ผิดปกติเหล่านั้นให้หมดไปได้ เซลล์ก็จะค่อยๆ เจริญเติบโตอย่างผิดปกติไปเรื่อยๆ จนเกิดอาการหรือพบความผิดปกติภายหลัง ถ้าได้รับรังสีในปริมาณที่มากขึ้น ความเสียหายจะเกิดขึ้นกับเซลล์มากจนไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้และตายไปเอง ในกรณีผู้ที่ได้รับรังสีก็จะมีอาการผิดปกติเกิดขึ้นอย่างทันทีหรือ 2-3 วันหลังได้รับรังสี ทั้งนี้อาการจะมากหรือน้อยก็ขึ้นกับได้รับรังสีมากน้อยเพียงใด อาการที่พบได้ เช่น ผมร่วง ผิวหนังอักเสบ เซลล์เม็ดเลือดและเกล็ดเลือดถูกทำลาย มีเลือดออกในทางเดินอาหาร และภูมิคุ้มกันบกพร่องไป และสุดท้ายถ้าได้รับรังสีในปริมาณสูงมาก ผู้นั้นจะเสียชีวิตได้ในทันทีค่ะ สารกัมมันตรังสีที่รั่วออกมาจากโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เกิดความเสียหายมีอันตรายมากแค่ไหน สารกัมมันตรังสีที่รั่วออกมามีหลายชนิด เช่น ไอโอดีน 131 ซีเซียม 137 สตรอนเซียม 90 เป็นต้น การที่จะมีอันตรายมากน้อยแค่ไหนนั้น นอกจากปริมาณที่รั่วออกมามากแค่ไหนแล้ว ยังขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของสารแต่ละอย่างด้วย สารบางชนิดมีค่าครึ่งชีวิตสั้นเมื่อรั่วออกมาไม่นานก็จะสลายตัวไปหมด ไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆ เช่น ซีนอน 137 มีค่าครึ่งชีวิตเพียง 3.8 นาที ดังนั้นไม่กี่นาทีก็หมดไปเอง บางชนิดเป็นอนุภาคเล็กสามารถลอยไปกับลมได้ แต่เมื่อลมหยุดพัดก็จะตกลงสู่เบื้องล่างปนเปื้อนในดินและน้ำ เช่น ซีเซียมเป็นต้น บางชนิดมีลักษณะเป็นก๊าซถ้ามีค่าครึ่งชีวิตนานก็จะสามารถลอยไปได้ไกล เช่น ไอโอดีนเป็นต้น แต่ถ้าฝนตกก็จะสามารถละลายไอโอดีนให้ตกลงสู่เบื้องล่างได้เช่นกัน ดังนั้นจึงเห็นว่าในกรณีการรั่วไหลที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่น สารกัมมันตรังสีที่จะมีความเสี่ยงมากที่สุดต่อประเทศไทย ได้แก่ ไอโอดีน เนื่องจากเป็นก๊าซสามารถลอยไปได้ไกล และเข้าสู่ร่างกายได้โดยการหายใจ ส่วนซีเซียมจะมาในลักษณะปนเปื้อนมากับอาหารต่างๆ ซึ่งสามารถป้องกันได้โดยการตรวจวัดปริมาณรังสีก่อนนำเข้าประเทศ สำหรับไอโอดีนที่ลอยมาจะเป็นอันตรายมากแค่ไหนก็ขึ้นกับปริมาณที่รั่วออกมาว่าน้อยมากแค่ไหน ลมแรงเพียงใดและพัดไปในทิศทางใด เนื่องจากไอโอดีนมีค่าครึ่งชีวิตประมาณ 8 วัน ดังนั้นถ้าลมไม่แรงก็อาจจะมาไม่ถึงประเทศไทยค่ะ เมื่อรู้จักกับสารกัมมันตรังสีไปแล้ว ก็ยังได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญจากสำนักปรมาณูเพื่อสันติ มาให้ความรู้ในเรื่องของสถานีเฝ้าระวังภัยทางรังสีด้วยค่ะ
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสถานีเฝ้าระวังภัยทางรังสีนะครับ ก็เป็น ภายใต้การดูแลของสำนักงานปรมาณูสันตินะครับ ปัจจุบันเราจะมีอยู่ 8 สถานีทั่วประเทศนะครับ อย่างตัวนี้นะครับเป็นซอฟต์แวร์ที่เรามีการดึงข้อมูลมาจากสถานีที่กรุงเทพซึ่งตั้งอยู่ที่สำนักงานปรมาณูสันตินั่นเองนะครับ โดยระบบเราเนี่ยเราจะมีการดึงข้อมูลผ่านระบบ GSM นะครับมาโชว์ที่นี่ นะครับจะเห็นได้ว่าค่ารังสีระดับปกติจะอยู่ตรงนี้นะครับประมาณ 47 นาโนซีเวิร์ตต่อชั่วโมง ซึ่งค่าระดับรังสีตรงนี้จะเป็นค่าระดับรังสีแกมมาในระดับธรรมชาติที่มันมีอยู่แล้วในระดับปกติ